มาครับพี่น้องเฮามายามปลาไหลน้ำกันมื้อนี้ กินบ่เนาะเอ้า อันนั้นลืมเมีย ลืมเมียอยู่หน้ารถป่ะ เอาบ่แม่นงัวมาดึงไปเบิดแล้วบ่นี่ แม่นดึงคู่หลังเอารถบ่นี่ แม่นตึงเบิดเลยป่ะ เออ เออหายกับพองบ่นี่ เออตึงเลยบาดนี่ครับพี่น้อง อยู่บ่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาคอดิบัดนี่ อืม ยังนี่พี่น้อง โอ้ย ปลาช่อนโอ้ตาย ติดปลาช่อนพี่น้องใส่เบ็ดปลาไหล เบ็ดปลาไหลติดปลาช่อน ปลาคอพี่น้องปลาคอ โอ้ยใส่เบ็ดปลาไหลไปเดี๋ยว หลังแรกพลาด ไปหลังนี้ก็ดึงครับพี่น้องมึงนี่ตึงตึง อืม เนี่ยโอ้ บินพี่น้องบิน โอ้ บินครับบิน โอ้ตายละ บินวะหลังนี้ เบิ่งอีกดู หลังนี้ก็ตึงมานี่ กินสู้หลังกันเลยเว้ย โอ้โอ้ยังอ่ะ ดิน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 หลังนี้ดินดิน โอ้ ปลาคออีกแล้วพี่น้อง โอ้ตายตายใส่เบ็ดปลาไหลยังไงคือถือตะปลาคอแต่บัดนี้ เดี๋ยวเบื้องหลังไม้กันครับ ครับรุ่นหลังนี้ครับพี่น้องตึงแล้วครับ ตึงแล้วพี่น้อง หืม หืม
โอ้ตัวใหญ่นี่
หืม อ่านั้นถือไว้เนี่ย ตึง นี่โตป่ะ เดี๋ยวข้างในอีกละ โอ้มีโต มีโตพี่น้อง เอ้าปลาดุกมันนี่ <coughs> มันคือได้แตาปลาแปลกๆเนี่ยบัดนี้ปลาไหลเขาอยู่ไหนนี่ โอ้ ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ครับ ปลาดุกนะ นี่ครับผม ได้พ่อนะ เบิ่งกันอีกหลังครับพี่น้อง นี่ก็ตึงเหมือนกันครับ ทางไหนทางนี้ อืม อืมมาอยู่มาอยู่ มีป่าป่ะทางนี้ โอ้หลังนี้หลุดครับพี่น้อง โอ้หลุดครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นหลังไม้กัน ลุ้นกันอีกครับพี่น้อง ตึงไหมหลังนี้ ตึงไปไหนล่ะ อืออันนั้น ใช่เลยเนี่ย ดึงไปลึกแท้ น้ำลึกบ่นี่ เออลึกบ่นี่ อืม โอ้ เดือดเบิดบ่บัดนี้ ดึงไปไสนี่เออ โอ้บ่มีป่า หลุดโอ้ มัน ครับ เดี๋ยวเหมือนกันครับพี่น้องอีกอันหนึ่ง โอ้ยอย่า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 ตกน้ำตกน้ำ อืม คือดึงค่อยๆเอานั้นถือไว้ดู หยุดบ่ เย็นมือตลอดทั้งที่ มือบังตลอดเลยทีนี้ โอ้บ่ติดว่ะ เนี่ยว่ะ ติดยากแท้เบ็ดดวงไงบ่ บ่กลืนเลย โอ้ โห เนี่ยกันหลอนอีกแล้ว เนี่ยหมูก็กินยืนปลา ปลาบ่เคยเห็นหมูบ่ โอ้อีหลีอันนี้ ปลาหยังอีกล่ะ โอ้ย โอ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยแต่ละ คัน เฮียหมูมันบ่เคยพอหมูบ่ปลาน้องนี่ ตาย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  โอ้โห ปลาไหลผู้ขา กลายเป็นปลาคอปลาดุกไปเบิดมื้อนี่ แม่นหมานแนวใดนี่มื้อนี่ ครับเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเพีย ใส่งามใส่งาม ผลงานครับพี่น้อง นี่ครับมีคำนี้แหละครับได้ปลาคอสองตัวสามตัว ปลาดุกหนึ่งตัวครับสรุปปลาไหลบ่มีพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันไหมครับมื้อเช้าครับผมไปครับมื้อนี้เอาไปเฮ็ดให้กินครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้มาลุ้นกันอีกแล้วครับโอ้หนาวครับบ้านผมหนาวครับมื้อนี้โคราชนะครับหนาวบัวใหญ่บ้านเรา อากาศตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สิบแปดองศาพี่น้องโอ้โห หนาวระลอกใหม่ครับกลับมายามบ้านหนาวเฉยพี่น้องบรรยากาศดีครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้องมื้อนี้ ยามเช้าวันสิหมานบ่เมื่อวานเขาก็ได้ ปลาช่อนไปสามตัวเนาะแล้วกับปลาดุกตัวหนึ่ง แต่ว่าหลักๆเขาคือใส่ปลาไหลเนาะพี่น้อง มาลุ้นกันก่อนครับมาเบิ่งก่อนมาเป็นตรงไหน โอ้ดึงครับพี่น้อง นี่ครับดึงสายตึงนะครับพี่น้อง ลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้ทางนี้ก็ตึงครับพี่น้องสายตึงเว้ย มันดึงผู้หลังเลยบ่ ทางนี้เป็นไง อือ ทางนี้ก็ตึงพี่น้องโอ้โห คู่หลังนะครับคุณนะน่าจะคู่หลังนะพี่น้องเดี๋ยว ขออนุญาตอ่า รุ่นเบิ้งแต่ละหลังกันครับพี่น้องว่าเป็นยังไง มารุ่นน้ำกันเนาะ สายตึงๆไหมพี่น้องหนาวแห้ง สิบแปดองศาแล้วโอ้ ปลาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยปลาช่อนมากินหมูเนาะ นี่ครับพี่น้อง เป็นปลาปลาช่อนโมเป็นปลาไหลครับพี่น้องนี่ ไอช่อนอีกแล้วครับพี่น้องโอ้โห มันๆครับ ปลา ปลาเนี่ยครับมีแต่ปลาแท้ เขารุ่นปลาไหลเนาะ หลังแรกไอช่อน หลังหลังสองอีก หลังนี้ครับ ดึงมาอยู่นะ ขึ้นมาเลยอ่ะ มาอยู่แต่ โอ้ ดึงมาอยู่นะ มาอยู่หรอ โอ้หนาวพี่น้อง โอ้ย หนาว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  มีตัวบ่ตัวนี้ เป็นดึงทรงทรงมา มาหอดนี่คือติด อยู่ใด โอ้ โอ้มีตัวพี่น้อง ดึงไปไกลแถวนี้ เอาเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้งก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายให้เบิ้งเนาะถ้าได้ตัวเนาะ พี่น้องมาลุ้นหลังนี้กัน ดึงสู่หลังเลยพี่น้องแต่ว่าพอถือก็เลยไม่ได้ถ่าย หลังนี้มีเสียงดินครับพี่น้องยังอ่ะ คือดินตามๆเนาะเนี่ยหมู ยังอ่ะ ตัวหยังพี่น้อง คือดินตามๆ เห็นมาตัวหยังเนี่ย มันเป็นอะไรคือเสาดิน โอ้พุ่นนะ คือดินอยู่พุ่นนะ ดินอยู่สูงแท้ โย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  ตัวอะไรดิ้น เบ็ดปลาไหลเงี้ยหมูพี่น้อง ตัวอะไรดิ้นตามๆอยู่ มายังมายัง อย่าไอ้หมูหมู อย่า ติดอะไรหรอ โอ้โหโอ้โหพี่น้อง ดูครับดูเหยื่อหมู ไอช่อนใหญ่ครับพี่น้องโอ้โห นี่มันเหยื่อหมูนะพี่น้องนี่ ไอช่อนเอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห ไปครับถือว่าหมานครับพี่น้อง ยาวกันไปต่อ ยาวต่อยาวต่อไปรุ่นหลังต่อไป ปลาไหลบติดโอ้ย อีกแล้วครับพี่น้องมาลุ้นกันหลังนี้เอาอีกแล้ว ดึงจนเอ็นตึง สายหวีดเนาะพี่น้องนี่ ดึงตึง เฮ้ยยาโอ้โห หลุดอีกแล้วพี่น้องเบิ้งสภาพครับ นี่ครับพี่น้องผลงานรวมมื้อนี้เนาะโอ้โหตอนเช้าครับพี่น้อง ผลงานรวมเช้านี้ นี่ครับ สองตัว มึงนี่ครับ <laughs> ปลาไหลบ่ได้ดอกครับนี่ครับผลงานรวมมื้อนี้กันนี่แหละครับไอช่อน สองตัวงามๆเลยครับพี่น้องนี่ สวยๆครับโอ้โหเดี๋ยวลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี้กันนะครับเดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องมันๆครับมื้อนี้